สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ
คือว่า
มาทำป้ายสีแบบนี้นะฮะ
ไม่รอแล้วตัดสินเลย คือเราไม่เอาแล้ว
นี่คือป้ายสีของผม
ไม่ก็นี่ไงคือไปปรึกษาทนายว่าถ้าเกิดว่ามัน
ผมจะมาทำอีกอันนึงข้างๆกันนะฮะ
ผลมันออกมาแบบเนี้ยว่าเออเขาจะไม่ให้ผมใช้หนี้แล้วเนี่ย
อีกอันนึงผมจะเอาเป็นเสา
แล้วส่วนของผมจะเป็นแบบไหน
cobblestone 57 อันนี้เป็น cobblestone ตอนที่แบบ
มันจะออกมาเป็นแบบไหนเราปรึกษาเขาอย่างนี้ก่อนถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ยอมแน่นอนคุณต้องติดคุกแน่นอนเพราะคุณสงสาร
อยู่ใน ถ้ำสดๆนะคะตอนนี้ขุดมาแล้วนะฮะ ตัวก็มีแค่ป้ายอย่างเดียวครับวางป้ายไปนะฮะ
เราก็หนีจบใช่ป่ะ
พอวางป้ายปุ๊บแล้วให้คุณกดเข้าไปที่ตัวเลขนะฮะแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาบอกแบบนี้ ทนายเราก็ปรึกษาว่าแล้วเราจะพูดยังไงคือทางออกว่า
กดไปที่ตรงนี้ พอคุณจะเห็นตัวเลขคุณจะเห็น ตัว P กับด้านนะฮะแล้วคุณก็
เราปรึกษาก่อน
ก็ไม่ยากเขียน
กดไปเป๊ะนั่นจะเป็น SS 2 ตัวอย่างนี้
ก่อนเขาใกล้ๆเราส่งให้ทนาย จบ
กดที่ตัวเลขก็ 1 จะเป็นสีนี้ 2จะเป็นสีนี้ 3จะเป็นสีนี้
แล้วทนายบอกโอเคไม่ได้ไม่ปัญหาเดี๋ยวจัดการให้ ก็เสียเท่าไหร่ 3,000 5,000 ก็ว่าไป
4 จะเป็นสีนี้นะ ไปได้ถึง0เลยนะฮะของจอ
ว่าไปซะให้เขาเลยไม่ให้เสียเงินถ้ามันไม่ผ่านอะไรก็แล้วไปถือว่าเราสู้แล้ว
F4 นะ ก็พิมพ์ไปว่า
เราสู้
ถ้าเกิดว่าเขาตัดสินออกมาว่าคุณรอลงอาญาไว้ก็แล้วกันคุณไปทำใช้หนี้แล้วถ้าเกิดให้เขากลับไปทำใช้หนี้แล้วถ้าเขาไปทำใช้หนี้เขาไปทำใช้หนี้คุณคุณก็มาฟ้องเขาในความแหอีกทีนึงก็แล้วกัน
พิมพ์ไปว่าอะไรก็ได้ตามใจคุณนะฮะ นี่ฮะ โหลด ดอกกุหลาบ
มันก็จบทีนี้ในความอาญาเราก็จะจบไม่ต้องรอขึ้นศาล
แค่นี้ฮะ นี่ฮะได้แล้ว
อยากให้มันจบตรงนี้ไง
นะครับ โอเคครับ
ถ้างั้นก็
สวัสดีครับ
พอใกล้ถึง 11 เมษาสักสิ้นเดือนมีนาใช่ไหมเราก็จะปรึกษา
อย่าลืมกดลงกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ